心の中いつもいつも描いてる。はいはい、夢。
เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม OkamiJ แล้วก็รายการ PoE Guide by OkamiJ จากช่อง OkamiJ กันอีกแล้วนั่นเองนะครับผมวู้ฮู้นะ <coughs> เจ็บคออยู่แล้วก็ยังมาวู้ฮู้อยู่ได้นะฮะโอเคนะบอกเลยนะครับว่าหลายคนคงจะบิ้วพังเหมือนผมไม่น้อยนะฮะ <laughs> ล่าสุดบิวนี้ก็พังไปเรียบร้อย ก็อยากจะบอกว่าทุกคนก็สู้ๆนะครับผมเหล็กที่ดีนะฮะยิ่งตียิ่งแกร่งนั่นเองนะครับผมตีจนเจ็บมือนะเอาล่ะปล่อยเรื่องเหล็กแกร่งไว้ก่อนนะฮะแล้วก็มาเข้าไกด์กันดีกว่านะครับผมไกด์ในคลิปนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับสูตรแลกแหวนสร้อย ที่เป็นอิทธิพลนะผมจาก Npc นั่นเองนะครับผมของก็จะประมาณนี้นะทุกคน สมมุติเป็นแหวนแบบนี้นะเราก็จะแลกแหวนแบบใหม่มานั่นเองเนาะฟังดูแล้วเท่ไปเลยนะครับผมใช่ไหม เดี๋ยวก่อนที่จะไปแลกกันก็ต้องโม้สักหน่อยนะการแลกแหวนสร้อยอิทธิพลจาก Npc เนี่ยเหมาะสมช่วงเปิดลีกใหม่ๆมากเลยนะทุกคนเพราะว่าช่วงเปิดลีกใหม่ๆเนี่ยแหวนสร้อยอิทธิพลอะที่เราต้องการนะครับมันหายากนะครับแล้วก็ราคามันสูงขึ้นทั้งที่เราสามารถเอาแหวนกากๆหรือว่าสร้อยกากๆเนี่ยไปแลกมาได้นั่นเองแต่หลายคนไม่รู้เนาะ ก็จะช่วยให้เราประหยัดเงินยิ่งขึ้นนะก็เหมาะสมช่วงลีกเปิดใหม่ๆนั่นเองนะครับผมไม่เปิดใหม่ก็แลกได้นั่นเองนะผมถ้าเรามีแหวนสร้อยที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนนั่นเองเนาะเอาละวิธีการนะผมก็คือนี่เลยนะครับผม Vendor Receipt System นะครับเป็นระบบประมาณว่าสูตรการขายให้กับ NPC นั่นแหละนะครับผมอย่างเช่นเขาขายแหวนนะครับผมแล้วก็แหวนที่เพิ่ม Receipt นะก็จะแลกอาวุธที่มีโจมตีสายฟ้ามานั่นเองนะในสูตรการแลกนี้ก็จะมีเยอะมากนะผมเลื่อนลงมาสักพักหนึ่งนะทุกคนนี่ก็จะเจอสูตรการแลกแหวนที่ต้องการนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการแลกแหวนให้ทุกคนดูละกันนะครับผมก็เอาเป็นพวก Ruby Topaz แล้วก็ Sapphire นะครับผมตอนนี้เนี่ยผมก็มีแหวนอย่างอื่นอยู่นะอย่างเช่น Two Stone นะแต่ว่ายังขาด Iron Ring นะยังไม่ได้ซื้อนะครับผม เดี๋ยวก็จะพาทุกคนไปซื้อกันนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองสูตรการแลกแหวนตัวอย่างแรกกันก่อนละกันเนาะ ส่วนใครที่อยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเว็บนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ให้เหมือนเดิมนั่นเองเนาะยกตัวอย่างนะผมอยากจะทำแหวนไม่ Ruby ก็ Topaz ไม่ Topaz ก็ Sapphire นะครับผมโดยที่เป็น Shaper เนาะผมอยากจะเอามา craft mod ที่เป็นคำสาปเล่นนั่นเองเนาะสมมติเนาะ ผมก็จะเปิดเว็บ DB ขึ้นมานะผมทุกคนอันนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้ใต้ description ให้นั่นเองนะครับก็เลือกแหวนนะผม ไปเลือกแหวนไปแล้วก็ mod มันเป็นของ Shaper นะฮะ เลเวลมันจะออกประมาณ 75 ขึ้นไปนะครับผม 80 นี่จะเป็น rank สูงมากนะ ผมก็จะเอา 80 นะ แต่ก็จะทำไม่เกิน 81 แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี mod อื่นออกมาเยอะเกินไปเนาะ แล้วก็เราก็มาเว็บ trade เลยนะครับผมหาแหวนนะ อย่างที่บอกไป Iron Ring นะ เรียบร้อย อิทธิพล Shaper เรียบร้อยนะครับผม เลเวล 80 ถึง 81 นะครับผม หาซื้อก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมหาซื้อแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคได้แล้วฮะ เอื้อใครไปใครกันเนี่ยนะครับผม อ๋อ คนสุดท้าย เช็คเลเวลด้วยนะ โอเคนะครับผม เอาละครับทุกคนผมก็ได้ซื้อแหวนมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะ มาเรามาดูกันนะครับผม สูตรการขายอันแรกเนี่ยเขาจะบอกว่าให้เราใช้ Iron Ring กับ gem skill นะครับผม มันไม่เป็น skill ก็ได้นะครับ เป็น support ก็ได้นั่นเองนะครับผม แล้วก็ในนี้เนี่ยเขาไม่ได้บอกว่ามีอิทธิพลใช่ไหมทุกคน แล้วก็หลายคนก็ไม่รู้นะผมว่าใช้กับไอเทมอิทธิพลได้ด้วยนะ แล้วก็มาดูกันดีกว่านะครับ นี่เลย ขายนะครับ ขายกับ NPC คนไหนก็ได้ ใส่ gem เข้าไปนะครับ นี่ไง นี่เป็น gem support ครับ ไม่ใช่ gem skill เนาะ ก็แลกได้นั่นเองนะ เนี่ยกลายเป็น Sapphire นะครับผม เห็นไหม ตามนี้เลยนะ เพราะว่าเป็น blue skill gem เนาะ เปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนบ้าง ใส่ gem สีเขียวไปบ้างนะครับ ก็จะเป็น Topaz นะ นี่ใส่ gem สีแดงก็จะกลายเป็น Ruby นะ เป็นไฟสายฟ้าน้ำแข็งเนาะ แล้วแต่ที่ทุกคนจะชอบเลยนะครับผม ก็หาอิทธิพลที่ต้องการนะครับผม ง่ายไหม ง่ายนะฮะ แล้วก็เลเวลที่ต้องการด้วยนะ เลเวลไอเทมนะครับ ก็อีกสักหนึ่งตัวอย่างแล้วกันทุกคน เมื่อกี้ปิดสูตรแรกแบบ Iron Ring นะครับ อีกสูตรหนึ่งก็อันนี้น่าจะฮิตฮอตอยู่นะครับผม เพราะว่ามันเท่มากเลยนะแหวนวงนี้นะ มันกัน all elemental resist นะครับผม กันทุกธาตุอย่างละ 8 ถึง 10 เลยทีเดียวนะครับผม แต่แหวนเนี่ยเราต้องหาที่เป็น two stone ที่ต่างกันนะครับผม อย่างเช่นอันนี้ก็เป็นไฟสายฟ้า น้ำแข็งสายฟ้านะครับ แล้วก็ไฟน้ำแข็งนะครับผมนี่ขายไปนะครับผม นี่เท่ไหมนะครับ เท่มากเลยนะฮะ ก็จะเป็น Shaper Prismatic Ring นะครับผม โอ้โห สุดยอดไปเลยนะ สูตรนี้ <laughs> มันเท่มากเลยนะฮะ ก็ทุกคนก็ลองไปใช้กันนะครับผม เรียบร้อยสำหรับยกตัวอย่างแหวนนะครับผม ไปดูสร้อยกันบ้างนะครับ สร้อยก็มีเยอะเอาเรื่องเหมือนกันนะทุกคน นี่ตั้งแต่สร้อยเลือดนะครับ สร้อย gen เลือดนะครับผม สร้อย gen mana นะทุกคน แล้วก็สร้อย all attribute นะครับผม แลกได้เหมือนกันเลยนะ เดี๋ยวอีกตัวอย่างที่ผมจะยกตัวอย่างก็เอาเป็นอันนี้ละกันนะครับ สร้อยที่เป็นกึ่ง stat นะ เราเอาสร้อย strength แล้วก็สร้อย intelligence นะครับผม เอามากึ่งกึ่ง stat กันนะครับ มันก็จะได้เป็น strength แล้วก็ int นั่นเองเนาะ ใช้ transmute หนึ่งอันด้วย นี่ยกตัวอย่างเลย ปึ้งปึ้งปึ้งนะครับ เนี่ยเราก็จะได้สร้อยที่เป็นนี่เลย strength แล้วก็ int นะครับ เอามากึ่งกึ่ง status กัน ไม่เลวนะครับผม ก็ง่ายๆนะครับผมไกด์ในคลิปนี้นะ แต่ว่าหลายคนไม่รู้จริงๆนะครับผมมันเป็นแบบเหมือนสุดลับนะเขาไม่ได้บอกใช่ไหมว่ามันเป็นอิทธิพลนั่นเองเนาะ ก็เรียบร้อยไปนะ นอกจากสูตรการแลกแหวนสร้อยแล้วก็ยังมีหลายๆสูตรนะ ทุกคนสามารถไปดูได้นะครับผมในเว็บนี้เนาะ เรียบร้อยสำหรับสูตรการแลกแหวนสร้อยอิทธิพลกันไปนะครับผม ผมก็จะบอกข้อควรระวังก่อนที่จะทำแหวนสร้อยกันทิ้งท้ายแล้วกันนะครับผม ข้อควรระวังนะครับสำหรับการแลกไอเทมอิทธิพลแบบใช้หลาย ๆ ชิ้นอย่างเช่นแหวนแบบนี้นะครับผมทุกคนเขาจะนับ item level ที่ต่ำที่สุดนะครับอย่างเช่น ผมจะกด alternate ให้ดูนะครับผมนี่อันนี้ item level 80 นะทุกคน อันนี้ 81 81 ใช่ไหมระบบสูตรการขายนี้ไอเทมที่ออกมานะครับเขาจะนับ item level ที่ต่ำที่สุดนั่นเองทุกคนเนี่ย กด alternate ดู 80 นะครับผม มาดูสร้อยกันบ้างนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ สร้อยผมมีเลเวล 81 นะครับ แล้วอันนี้ 86 นะทุกคน ใส่ transmog ไป เลเวลก็จะบีบลงมาเหลือเลเวลต่ำที่สุดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากโฟกัสที่เลเวล 85 ก็หาเลเวลต่ำสุด 85 นะครับ แล้วสูงสุดก็เรื่อยๆได้เลยนะ ต้องระวังเรื่องเลเวลไอเทมด้วยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างนะผม ถ้าผสมไม่ตรงสูตรจะเป็นอย่างไรนะครับผม ผสมไม่ตรงสูตรก็อย่างเช่น สูตรเขาบอกให้ใช้ lapis ใช่ไหม แล้วก็เราหาอิทธิพลที่เป็น Crusade มานะครับผม แล้วก็เราไม่ใช้ Crusade นะ เราจะลักไก่นะครับ ใส่สร้อยธรรมดาไปนะ สร้อยที่ออกมาก็จะกลายเป็นสร้อยธรรมดานั่นเองนะ ไม่ได้นะครับผม ต้องทำให้ตรงสูตรกันด้วยนะก็เป็นยังไงแล้วผม หลายคนคงจะได้เทคนิคดีๆอะไรไปแล้วล่ะนั่นเองนะครับผม เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจให้หน่อยละกันนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็สามารถกดติดตามได้เลยนะ เราก็จะมีไกด์ดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ขอตัวลากันไปก่อนละกันนะครับผม โอเค ไปก่อนละกันนะ บ๊ายบายครับผม